ผมจะพูดข้อมูลในมุมมองของการทำตลาดนิดนึงนะหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องความดีของผลิตภัณฑ์ว่ามันเจ๋งยังไงมันเหมาะยังไงมันมีคุณประโยชน์กับผู้คนยังไงแล้ว สิ่งสำคัญต่อจากนี้ก็คือ เราในฐานะที่ต้องสวมบทบาทเป็นผู้ประกอบการสวมบทบาทในฐานะเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้คนนะภารกิจของเรามีภารกิจหนึ่งก็คือเครือข่ายผู้บริโภคที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการ มันมีคำพูดบอกว่า ในการสร้างความสำเร็จเนี่ยในการสร้างความสำเร็จ สิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่จับต้องได้นะในเชิงธุรกิจเนี่ยสิ่งที่จับต้องไม่ได้สำคัญกว่าสิ่งที่จับต้องได้อย่างเช่น แนวคิด concept ต่างๆของธุรกิจเนี่ย มันสำคัญกว่าสินค้าต่างๆที่เราผลิตออกมาถ้าแนวคิดมันถูกต้องเนี่ยสิ่งที่เราผลิตออกมาสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันก็จะถูกต้องด้วยแล้วมันเกี่ยวกับตรงนี้ยังไง มันเกี่ยวตรงที่ว่า ข้าวสารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่เรามองเห็น แต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้ที่เรามองไม่เห็นเกี่ยวกับข้าวสารเกี่ยวกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ Multi Potential เนี่ยมันสำคัญกว่ามันเกี่ยวยังไงมันเกี่ยวตรงที่ว่า ข้าวสารนี่เนี่ย มันเป็นแค่สินค้ารายการแรกที่เราเปิดตัวใน Multi Potential นะ แล้วมันจะมีตัวอื่นเพิ่มมาอย่างต่อเนื่องความคิดที่ถูกต้องที่เรามองไม่เห็นก็คือ เราต้องมี วิธีการให้บริการผู้คนที่อยู่ในองค์กรของเราด้วยสินค้ารายการที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยสินค้าที่เพิ่มขึ้นต่อไปนี้ เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนในองค์กรอยู่แล้วนะเขาก็ต้องไปหาที่โน่นที่นี่อยู่แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามถ้า เรามีสินค้าของเราเองเพิ่มขึ้น ลองคิดดูว่า หน้าที่ของเราก็คือ ปลูกฝังนิสัยให้คนบริโภคกันเองกับสินค้าที่พวกเราร่วมเป็นเจ้าของนะสินค้าที่ซักทมอเป็นผู้จำหน่ายวันนี้เริ่มต้นด้วยข้าวสารนะอีกไม่นานก็จะมีผ้าอนามัยนะทำให้เราไม่หวั่นแม้วันมามาก อีกไม่นานก็จะมีเรื่องแปรงสีฟันอะไรต่างๆมันไอสินค้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ในครอบครัวในชีวิตส่วนตัวมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าเราปลูกฝังความคิดนี้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่สินค้ารายการนี้ บวกกับสินค้ารายการอื่นที่ซักท่านมอมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรออนครีมอาบน้ำแชมพูยาสีฟันนะหรือ น้ำยาบ้วนปากพวกนี้มีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราโฟกัสจดจ่อนะ ใส่ใจในแนวคิดเรื่องพวกนี้ว่า พยายามคุยให้คนของเรามีพฤติกรรมใช้สินค้าของเราเองใช้สินค้าของเราเอง เงินก็จะไม่รั่วไหลไปไหนมันก็อยู่ในองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคของเราซึ่งมันหมายถึงว่ามันเป็นธุรกิจที่ส่งเสริมกันไปมาจนเราสามารถมีความสำเร็จและการเติบโตที่ยั่งยืนได้นะยั่งยืนได้เพียงแต่ว่า เราจะต้องใช้ความคิดที่ถูกต้องว่าพูดยังไงให้คนของเราเนี่ยมีพฤติกรรมมีความต่อเนื่องในการใช้ในการบริโภคสินค้าที่เขาต้องใช้ในชีวิตประจำวันแต่ไม่ต้องไปซื้อที่ห้างอื่นมาซื้อกับพวกเราชาว Success More เพราะเราเป็นเจ้าของร่วมกันพอกินบริโภคไปมาสุดท้ายมีการปันกำไรกลับในรูปของ PV และ Commission รวมถึงสิ่งที่มันสำคัญกว่า PV Commission เดือนต่อเดือนก็คือ ความผูกพันความภักดีของคนในองค์กรมันเหมือนมีสินค้าในชีวิตประจำวันในกิจวัตรประจำวันเป็นตัวยึดเหนี่ยวถ้าเรามีพฤติกรรมสินค้าที่เป็นตัวยึดเหนี่ยวไว้เนี่ย ทุกคนก็ จะทำงานง่ายขึ้นเพราะเขามีความสุขมีความรักมีความผูกพันกับสินค้าที่เราให้บริการอยู่ทุกคนรู้หน้าที่ทุกคนทำตัวเป็นต้นแบบในการแบ่งปันออกไปแบ่งปันออกไปแบ่งปันออกไปจาก1คนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ใช้สินค้าที่ Success More จำหน่ายนั่นหมายถึงสินค้าที่เราเป็นเจ้าของ ทุกท่านลองนึกดูว่าภาพธุรกิจมันจะเดินหน้าไปสู่การเติบโตขนาดไหนและการดูแลองค์กรที่มีการซื้อกินซื้อใช้ มีการ active ทุกๆเดือนมันจะง่ายขึ้นขนาดไหนนะนี่คือสิ่งที่มองไม่เห็นที่ผมจะพยายามแบ่งปันให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เมื่อเราเข้าใจ concept นี้แล้วเราโยงกลับมาที่ โอกาสนี่พูดถึงโอกาสแค่สินค้าตัวเดียวก่อนนะ แต่เวลาเปิดตัวสินค้าทุกตัวเพิ่มเนี่ยเราจะใช้หลักคิดที่เรามองไม่เห็นหลักเดียวกันในการมองโอกาสทางธุรกิจนะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราจะใช้ความคิดที่เรามองไม่เห็นหลักเดียวกัน ในการขยายโอกาสทางธุรกิจนะเอามาที่ข้าวสารก่อนตอนนี้ มันมีตัวเลขการบริโภคข้าวภายในประเทศของคนไทยเนี่ยเฉลี่ยคือคนหนึ่ง กินข้าว86กิโลต่อปีต่อคนนะ86เฉลี่ยแล้วคือเดือนหนึ่ง7กิโล7กิโลก็เดือนหนึ่งประมาณถุงกว่าๆเนี่ยถุง5กิโลเนี่ยถุงกว่าๆเกือบถุงครึ่งนะเพราะว่าถ้าถุงครึ่งคือ7กิโลครึ่งถุงกว่าๆในบ้านหนึ่งสมมติตีว่ามี5คนเนี่ยก็แปลว่าเดือนหนึ่งจะกิน 35 กิโลเท่ากับ7ถุงละนะ7ถุง7ถุงต่อบ้านนะ7ถุงต่อบ้าน35กิโลถ้าเรามี10บ้านเป็นสมาชิกในองค์กรก็เท่ากับ350กิโลต่อเดือนมี100บ้านเท่ากับ 3,500 กิโลต่อเดือนนะไม่ธรรมดาเลยนะไม่ธรรมดาเลยคิดถึงสมาชิกแค่5คนต่อบ้านนะ5คนต่อบ้านนี่คือเครือข่ายที่ เราต้องบริหารบริการแล้วก็สร้างคุณค่าเพิ่มด้วยกันด้วยความเข้าใจในแนวคิดที่ผมแบ่งปันไปว่า เรามองไม่เห็นแต่ถ้าเรา อยู่เป็นเราบริหารเป็นมูลค่ามันจะมหาศาลนี่ขนาดแค่ข้าวสารตัวเดียวนะมูลค่ายังมหาศาลขนาดนี้แต่เรามีสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนอีกเยอะไปหมดเลยน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าโอ้จิปาถะนะเพราะของเราเป็นทรงสินค้าหลากหลายเนี่ยมันจะมีความสุดยอดอยู่ตรงนี้นะถ้า ทุกท่านที่ฟังอยู่ชมอยู่ตอนนี้ get point นี้เนี่ย เอาไปขยายธุรกิจได้ทุกมุมธุรกิจของเราก็จะเติบโตต่อได้ในทุกๆสภาวะนะครับโดยที่ กลับมาขยี้เรื่องของข้าวเพิ่มหน่อยก็คือ จุดขายเนี่ยมี5จุดขายหลักที่เราไปพูด โดยคนแรกที่เราต้องขายก่อนก็คือตัวเราเองนะคนในครอบครัวของเราเราต้องขายให้สำเร็จก่อนนั่นคือจุดขายที่1เป็นข้าวเติมวิตามิน B1 B2 B3 แล้วก็ธาตุเหล็กด้วยเราได้คุยประโยชน์ไปแล้วนะความดีที่2คือเป็นข้าวไม่ต้องซาวน้ำมันสะดวกลัดขั้นตอนประหยัดเวลา แล้วเก็บคุณภาพข้าวได้ครบถ้วน 100% นะไม่มีน้ำชำระล้างคุณสมบัติพิเศษของข้าวไปไหนมันอยู่กับเรา 100% นะครับ3คือทุกเม็ดได้มาตรฐาน 100% เพราะมีกระบวนการคัดกรองมีกระบวนการคัดตัดความยาวความอ้วนความหนาต่างๆให้มันสมบูรณ์ 100% ทุกเม็ดจึงได้มาตรฐานสบายใจได้นะครับแล้ว ความดีที่4คือหอมนุ่มอร่อยนะอร่อยอร่อยแบบกินแล้วมีความสุขมากแล้วทำให้เรา ได้คุณภาพในการดูแลร่างกายไปด้วยนะอร่อยตอนกินแต่ก็ยังดูแลร่างกายไม่เหมือนอาหารบางประเภทอร่อยตอนกินแต่สุดท้ายทำร้ายสุขภาพเรานะครับความดีที่5คือมาจากแหล่งปลูกที่ดีที่สุดนั่นคือทุ่งกุลาร้องไห้นะมันมีเรื่องของลมดินฟ้าอากาศ มีมดมีหญ้ามีไส้เดือนอะไรต่างๆที่มันกลมกล่อมทำให้ดินนั้นมันเหมาะที่จะปลูกข้าวหอมมะลินี่มาจากแหล่งที่ดีที่สุด ในประเทศละในประเทศรวมถึงในเอเชียก็ว่าได้เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่โดดเด่นในเรื่องของการปลูกข้าวอยู่นะครับเอาละ แล้วที่สำคัญก็คือช่วงนี้ในการทำตลาดเนี่ย มีพรีเซนเตอร์คือพิติ๊กออกอากาศตามช่องรายการทีวีต่างๆทำให้เราพูดคุยง่ายนะเพราะมีพิติ๊กช่วยพูดให้เราอยู่ส่วนหนึ่งละดังนั้นช่วงนี้รีบปูพรมให้คนของเราติดข้าวนี้นะเมื่อพิติ๊กหมดรายการช่วงเป็นพรีเซนเตอร์แต่คนกินแล้วติดก็มักไม่ค่อยเปลี่ยนละคนก็จะกินยาวนะพอคนกินข้าวนี้ยาวหมายถึงว่าธุรกิจของเราก็เป็นธุรกิจระยะยาวแบบที่คุณหมอชอบพูดนะแต่ผมไม่ต้องลากยาวแบบที่คุณหมอลากหรอกนะเราก็เห็นภาพแล้วว่ามันหมายถึงธุรกิจระยะยาว นะครับเอาล่ะนี่ข้าวมี2ขนาด1กิโลกับ5กิโลตะกี้ความต่างก็คือ5กิโลแน่นอนมันก็มีประหยัดต่อกันคูณนิดนึงอะราคาก็ไม่ได้มาจากราคา1กิโลคูณ5มีให้ safety บางส่วนแล้วก็ PV ก็สวยงามขึ้นนะครับที่สำคัญถุงเป็นถุงที่ เป็นแบบซิปล็อกเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับเอาละ ข้าวนี้เนื่องจากเป็นข้าวร่วมจำหน่ายมันก็มีขายอยู่หลายๆที่แต่เราไม่เป็นไรนะเพราะอันนี้เป็นการประเดิมก่อนเพียงแต่ว่าสิ่งที่บริษัทดูแลก็คือราคาต่างๆเนี่ยมันต้องอยู่ในราคาระดับเดียวกันไม่ให้พวกเราต้องเสียเปรียบนะไม่ให้พวกเราต้องเสียเปรียบในการทำตลาดตรงนี้ขอให้สบายใจนะครับ เอาละครับ มีข้อมูลอื่นอีกไหมครับนี่ มาละ นะมาแล้ว1กิโลนะ1กิโลราคาพิเศษ56บาท2 PV นะ2 PV แต่ถ้า5กิโล275 12 PV เนื่องจากเป็นสินค้าที่เรารับฝากขายนะรับฝากขาย ดังนั้นส่วนของ เงินที่มาจัดสรรตรงนี้เนี่ยจัดสรรอยู่หลายส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของค่าจัดส่งจากคลังสินค้าที่กรุงเทพไปสู่สาขาต่างๆซึ่งข้าวสารเป็นของหนักค่าจัดส่งก็จะแพงนะจะแพงส่วนหนึ่งก็จัดสรรไปอยู่ในเรื่องของ PV ที่เป็นคอมมิชชั่นให้กับนักธุรกิจหรือผู้บริโภคบริโภคแล้วได้เงินคืนไม่เหมือนบริโภคที่ห้างบริโภคแล้วคนอื่นได้นะคนจัดการได้แต่ที่นี่เราบริโภคเราก็ได้ค่าบริโภคกลับคืนไปด้วยนะนี่เป็นการเริ่มต้นในการอยู่ด้วยกันนะครับภาวะแบบที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ สิ่งที่บริษัทพยายามทำก็คือ คิดถึงกลุ่มสินค้าที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นกลุ่มสินค้ากลุ่มที่ 7 และชื่อ Multi Potential เพื่อทำให้เราทุกคนเนี่ยมีสินค้าในการดูแลเครือข่ายของเราให้เป็นเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริงมันจะมีความหลากหลายที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางรายการ ถ้าเป็นสินค้าที่ซักมอเป็นเจ้าของผู้ผลิตเองเป็นแบรนด์ของเราเอง PV ก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เราปฏิบัติกันแต่ถ้าเป็นรายการไหนที่ออกมาเพื่อช่วยรักษาประคับประคองเครือข่ายของเราให้มีความเหนียวแน่นมีความรักผูกพันเพื่อเอาความรักผูกพันนี้ไปเชื่อมต่อกับสินค้ารายการอื่นๆอีกถ้าเป็นลักษณะสินค้ากลุ่มฝากขายเนี่ยตรงนี้ PV ก็จะย่อมเยาลงก็อยากให้พี่น้องได้เข้าใจในเรื่องราวกลยุทธ์ทั้งหลายนโยบายทั้งหลายที่ออกมาทำตลาดนะครับขอให้เชื่อมั่นอย่างเดียวว่า เรามีค่านิยมที่มีความแฟร์ความเป็นธรรมในหัวใจ ทุกๆการจัดสรรการกระจายผลประโยชน์ที่เป็นธรรม จะอยู่ในหัวใจและอยู่ในห้วงคำนึงของเราเสมอขอให้พี่น้องสบายใจได้นะครับสำหรับวันนี้สิ่งสำคัญนับจากวันนี้เป็นต้นไปถือว่านี่เป็นวันที่2ของเดือนพฤษภาคมแล้วโควิด -19 จะเป็นยังไงผมเชื่อว่าเราแต่ละคนเริ่มรับมือกับมันได้แล้วเริ่มมีช่องทางที่ไปของเราแล้วนับต่อจากนี้ก็คือ ทำให้โควิด -19 เป็นปกติในชีวิตเรานะจากนั้น เราใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้แบบปกตินั่นก็คือ มีการตั้งเป้าหมายแบบปกติเหมือนตอนไม่มีโควิด มีการเรียนรู้มีการลงมือทำในทุกๆวิธีทางที่เราทำได้เพื่อ ให้เรามีกิจกรรมที่เคลื่อนตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายให้มากที่สุดนะยังคงมีความเชื่อมั่นว่า เราเป็นคนที่ชนะในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้นะขอให้เชื่อว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชนะในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้ เดือนที่ผ่านมาก็มีคนพิชิตเข็มใหม่อยู่ หลายคนนะจำนวนมากเลยทีเดียวนั่นแปลว่าถ้าเรามีความเชื่อว่า โควิด -19 เป็นปกติใหม่แล้วเรายังทำอะไรได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เราก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับถัดไปที่เราตั้งไว้นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นต่อกันนะเชื่อมั่นในผมกับคุณหมอเชื่อมั่นในทีมบริหารในทีมบริษัทเชื่อมั่นในผู้นำและเชื่อมั่นในตัวท่านเองว่าเรายืนหยัดก้าวผ่านได้อย่างแน่นอน 100% นะครับขอให้มุ่งมั่น มั่นใจในตัวเองมีความหวังกระตือรือร้นใส่เต็มศักยภาพเพื่อคว้าชัยในเดือนพฤษภานี้ให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ